โอ้ย จะแตกมันเหมือน
นี่ไง
บักพี่
ไม่ใช่แล้ว
เลือดไหลไม่หยุดเลย
ไม่ต้อง
เฮ้ยมีสแกนเพลหลังรถ
มี
ไม่ตายด้วย
มีหลังรถมีหลังรถเฮ้ย
นี่ไง
อยู่กับผม
โอ้โห อยู่ข้างๆเลย
พี่อ๊อฟ
ไปไหน
ในรถในรถในรถ
วิ่งเข้าไป รถไหนรถอ๋อเห็นแล้วโอเค
เจ็บ กระสุนหมดกระสุนหมดเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม ห้องรูแตกนะ
สักครู่ครับ
ได้ครับคุณไกด์ ตอนนี้ผมหาเจ็บ
ไม่มีคนเหรอมีคนเหรอ
มีนะพี่มีนะ
ใช่ไหมเหมือนได้ยินเสียงซ้อน
ใช่มีนะ เพราะว่าฝั่งนี้เปิดเฉย
มันนิ่งไปแล้วเนี่ยมันนิ่งไปแล้วเนี่ย พี่อยู่หน้าประตูทางเข้านะพี่อยู่หน้าประตูทางเข้านะเข้ามาระวัง
ผมวิ่งนะ ผมวิ่งนะวิ่งจะวิ่งเข้านะ
ระวังตกใจนะ
ผม
เดี๋ยวนะรอฟังมันจะซ้อนตอนไหน
พาเพนหน่อยนะพาเพนกันหน่อยนะครับ
ไอ้ลูกโค้งนี่อีกแล้วเหรอ
เอาไงครับให้ผมเปิดให้ไหม
ชาร์จแม่ง
ผมเช็คให้เดี๋ยวผมเช็คให้ เฮ้ยมีคนวิ่งข้างนอก วิ่งมาแล้วประตูประตูประตูขวา ขวาขวาขวา
อ๋อขวาขวาโอเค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  เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไปทางลึกไปทางลึก
อ๋อไปตึก4ชั้นไป4ชั้นงั้นไป4ชั้น
เออมันยิงผม ใช่เอ้ย สุดทางสุดทาง มีคน
เอ้ยมองไม่เห็น
มีคนมีคนมีคน
เอ้ยมองไม่เห็นว่ะ
สามคนเลยครับสามคนเลยทางนู้นน่ะ
ตายหนึ่ง เจ็บหนึ่ง สุดทางผมล็อกอยู่เมื่อกี้เอ้ย อยู่กับผมอยู่กับผม
อยู่ข้างนอกใช่ไหม แม่กำลังดูอยู่
เดี๋ยวไปชาร์จให้
อ๋อโอเคโอเคได้ยินแล้ว
ระเบิดไปอีกหนึ่ง
ฝั่งหนึ่ง มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมฝั่งถนนข้างนอกนะ
อีกฝั่งถนนครับฝั่งถนน
ใช่ใช่ผมอยู่ฝั่งถนนข้างนอกนะกำลังวิ่งไปชาร์จมาทางนู้น
โอเคโอเคแต่พี่ เดี๋ยวชิบหายแล้วตอนนี้พี่ไม่รู้
ยังอยู่ยังอยู่ยังได้ยินเสียงอยู่ยังได้ยินเสียงอยู่
พวกเดียวกัน พี่ไม่รู้จุดพวกเดียวกันเนี่ย
ผมอยู่ข้างในพี่
ตายส ตายสอง
นี่ก็อยู่ข้างในละ
ฟุกผมอยู่ข้างนอกนะฝั่งข้ามฟุกฟุกนะ
รับทราบรับทราบเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยผมเอาไปสองแล้วฟาร์มได้เลยครับ
โอเค
ตัวเต็มอยู่นะเมื่อกี้ที่ผมเห็นอะ
ใช่ใช่ใช่ครับมีตัวมันอ้อมไปทางนู้น
เอาได้เลยครับ ผมฟาร์มต่อนะ
นู่นไหน
มันมีสามตัว
อย่าใช้คำว่านู้นดี
<laughs>
ใครวิ่งเข้ามาหาผมใครวิ่งเข้ามาหาผมศพอะ
ข้างทางหน้าพี่ออฟไปแหละ หน้าพี่ออฟอ่ะ
พี่อยู่ตรงศพพี่อยู่ตรงศพ
โอเคโอเคโอเคผมอยู่ขวาศพ พี่ผมบอกเลยว่าเราออกยากอยู่พี่เราต้องผ่านตึกสี่ด้วยปิดประตูขวาด้วย
อ๋อเดี๋ยวดูทางออกก่อนดูทางออกก่อน
ปิดประตูขวานี่ไอ้สองบานนี่ต้องปิด
ปิดแล้ว
มันทางเข้า
โอ้ underpass คอร์ยัดโอ้โหแต่ละทาง underpass นั่นคือตรงนู่นเลยว่ารถไฟทะลุน่ะ
ใช่พี่หน้าตึกสี่อ่ะ
เย็ดเป็ด
พี่อาจจะต้องนำหมอผมหนักสัตว์เลยมีแบตเตอรี่รถถังอยู่เอ้ยแบตเตอรี่รถอยู่
เอามาให้พี่แบกเอามาให้พี่แบกเอามาให้พี่แบก
ที่ปืนครับ
ข้างหลังพี่ออฟข้างหลังนู่น
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่ที่ปืนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอออะไรวะอะไรวะอะไรวะ
โอ้เหี้ยอะไรไม่รู้อยู่ๆผมก็ดังชั่ว
อะไร
โดนอะไรวะ อะไรอะ
อะไรวะ อะไรวะ
อะไรอะ
โดนยิงเหรอ
ไม่รู้
โดนยิงเหรอ
ไม่รู้
แล้วโดนไหมอ่ะ
โดนมาดังอ้าแต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่เลือดไม่ลดนี่ เอาอะไรวะ มันคือเสียงพี่หยิบแบตหรือเปล่า
โอ้ย จะแตกมันเหมือนบักมันเหมือนบักพี่
นี่ไง ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บ
เลือดไหลไม่หยุดเลย
วางแบตหมดเดี๋ยวไม่ได้ยินเฮียอะไรเลย
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
จานพุกโดนจากฝั่งไหน
ไม่รู้อะกูปิดแล้วกูวิ่งมึงปิดแล้วเดี๋ยวก็
เอาเฮ้ ยโดนยิงจากไหน
เรียบร้อย
เอาชิบหายติดหัวเลยไม่รู้มุมไหนเอ้ยเปิดประตูไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้เดี๋ยววิ่งเข้าไป
<laughs> เปิดแล้วเปิดแล้ว
ออกอีกแล้ว โอ้ กดผิด
เก็บเสียงด้วย
เฮียอะไรวะเนี่ย
ใช่เก็บเสียง
ออกปิดประตูไม่ได้เฮีย
เฮ้ย scav
ไอ้ scav ธรรมดาด้วย
scav ธรรมดาด้วย
ไปพร้อมไป ทางไหนดีอะ
Underpass เดี๋ยวผมดูแป๊บ คิโลมอฟ silver โอเคเรา silver แล้วกันนะพี่
underpass อะ
silver แล้ว underpass มันต้องผ่านมันพี่
ใช่เนี่ยต้องผ่านไอ้เสียงปืนตะกี้เนี่ย ไป
ทางนี้ดีกว่าพี่ silver silver พี่
ได้
ไปเลยไปเลย
ทาง หมากลุงทางหมากลุง ซิเวอร์เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
Underpass ได้พี่รับทราบตามนั้น
เฮ้ยข้างหน้า scav ตาย ไปต่อ
เฮ้ยพี่ scav play หลังรถ
มี ตาย
ไม่ตายด้วย
มีหลังรถมีหลังรถ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตายหมดแล้ว
หลังรถถังอีกตัวตายแล้วเหรอ
ยังไม่หลังรถถังยังไม่ได้ยิง
พี่หลังรถถังเหมือนเป็น scav play พี่มันวิ่งวิ่งเย้าเย้าหยอกหยอก
แต่ นี่ตายแล้ว scav มันอยู่ข้างบน
โอเคโอเค scav play ใช่ปะ
ใช่มันยืนเล็งเลย
เช็คพี่ต้องเช็คไอ้ตัวเนี้ยต้องเช็ค scav play <laughs> ไอ้ตัวเนี้ยต้องเช็คพี่ ผมรู้แค่นี้สัญชาตญาณการเป็นอยู่ของผม พี่มาอีก
สามตัว
การหนึ่งสามตัวสามตัวสามตัว
ทราบ
สามตัวจาน
ทางที่เราจะไปทางที่เราจะไป
หน้ารถถัง
ใส่เลยไหมใส่เลยไหมจะบวกไหมจะบวกไหมหรือยังไง
โรงแรมโรงแรม มันวิ่งซ้ายไปโรงแรมรถพยาบาลหลังรถพยาบาลเห็นตีนอยู่หลังรถพยาบาล
ทรา บ ฉีกให้ฉีกให้
พี่ยิงตีนแล้วพี่ยิงตีน
ระเบิดมีระเบิดมี
หลังรถพยาบาล ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้นะ
ตัวอยู่ตรงพุ่มอ่ะ
โอ้ย scav หลังลุยหลังไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย scav
เฮ้ยผมเจอ
เดี๋ยวพี่ยิง scav ข้างหลังก่อน
ทางที่เรามาทางที่เรามา scav play
ใช่ใช่ใช่ในบ้าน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 
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย scav บนหัว scav ทางไหน scav ทางไหน
บนหัวบนหัวบนหัว ต้องวิ่งไปทางมันแล้วต้องวิ่งไปทางไอ้สามคนนั้นแล้ว
snipe ตาย วิ่งมาทางสั่งคนมาแล้ว
โอเคพี่อยู่บ้านรถเมล์บ้านรถเมล์ กระสุนแม่งจะหมดเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ ตัวอยู่ไหนไม่รู้นะไอ้สามตัวนั้นน่ะ
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เฮ้ย
นี่ไงโอ้โห
อยู่กับผม
อยู่ข้างๆเลย
พี่อ๊อฟ
ไปแต่
ในรถในรถในรถ
ยัง วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป รถไหนรถไหนรถอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
เจ็บ กระสุนหมดกระสุนหมด
พี่ไปชาร์จในรถนะในรถนะ
ในรถในรถในรถ
นี่หลังเสาตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วเกียร์
ผม มาอีกมาอีกมาตะโกนมา
อย่าเข้าโลก่อนเข้าโลก่อน
ชีด เปิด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 
เข้าไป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  นี่เลยนี่เลยเคาน์เตอร์หลังเคาน์เตอร์นี่เลยหลังเคาน์เตอร์นี่เลย
ผ่าขาผ่าขาจานผ่าขา
หลังเคาน์เตอร์หลังเคาน์เตอร์ หลังเคาน์เตอร์ปลอดภัยกว่า
ผมผ่านแล้วพี่
scav ใช่ไหมที่อยู่ในประตูนะใช่ไหมเห็นมันยึกยักยึกยัก
ที่พลิกยิงพลิกยิงผมอยู่ไม่หยุดเลยอ่ะแล้วมันมาเป็นหัวหน้าคีบอ่ะลงประมาณนั้นอ่ะ
กระสุนพี่จะหมดแล้วนะ เหลือแม็ก
ได้ผมทิ้งไปแม็กนึงแล้วพี่เราได้ก็อีกรอบนึง ไฟได้อีกไฟเดียว รู้สึกดีที่เป็นนี่ไอ้ปาป้อกับไอ้นั่นเพราะว่าผมฉีดวัสลีนไม่หยุดเลย หลายเข็มจัดแล้วอะตอนเนี้ย แบบฉีดรีเลือด
เงียบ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 นี่ใครวะ
ผมข้างหลัง
โอ้ตกใจหมด <laughs> เดินได้ไหมตะกี้เนี่ย
ใช่นิดนึงพี่ลุกขึ้นมา
มีคนหลอนว่ะจาน
ไอ้อีกคนใช้ SMG แต่งเยอะอยู่นะ GP
ผมเอาได้ช่องผมว่าง
มีเก็บเสียงด้วยนะมีเก็บเสียงด้วยนะ
ช่องผมว่างช่องผมว่างผมลองหยิบไปหยิบ
ได้มา ตัวแถบซ้ายนะตัวซ้ายนะ
เย็ด
ตัวซ้ายตัวซ้ายเออนั่นแหละนั่นแหละ
อย่างอื่นมีอะไรป่ะพี่
ไอ้มีคนวิ่งมามีคนวิ่งมาทางที่เรามา
Scav play พี่ตาย
นั่นนั่นนั่นเดินอยู่ละโอเคโอเคตายตายตาย
แคปเพ
มีเหรอ
ไม่มีแล้วพี่ ไปไหมไปไหม
ปะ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 
ไป
เฮอรี่อะพี่เอาไว้แลกไอ้อันนั้นอะอาหาร กล่องอาหาร
หยิบมาอยู่นะหยิบมาอ่านสองอันนั่นแหละ
มันมีอีกอันหนึ่งเหลืออยู่อะไรไปเลย
มี แต่ไม่น่าจะ scav ธรรมดา
ตายละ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  เหนื่อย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 
ขอแท็บนิดนึงพี่ ผมว่าน่าจะ scav ธรรมดาตัวนี้ scav ธรรมดาเลยพี่ปะ
ดูข้างหน้าไว้นะพี่ดูข้างหลังอยู่
รับทราบ วิ่ง อย่าลืมแบตอย่าลืมแบตแชทบอกอย่าลืมแบตพี่เธอ
โอ้โห เกือบเอาไปไปไป
อยู่กับผมบายคุณไกด์ไหนขอดูหน่อยสิอยู่กับผมบายคุณไกด์เหรอ
อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้นะไอ้สามตัวนั่นน่ะ
เฮียมันนั่งนิ่งตรงนี้เลยเว้ย ยัด
นี่ไง
โอ้โห คือแบบแม่งโคตรใกล้
ไป
ในรถในรถในรถ
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป รถไหนรถไหนรถเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเก๊
เจ็บ กระสุนหมดกระสุนหมดคือแม่งกระสุนมันไม่สมส่วนเว้ยยิงไปมันไม่เหลือแล้วอะมันพุทพุทพุทแมทพุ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 ทแมท สรุปว่า2ศพอ้วนอ้วน VSS แต่งเต็มเต็มคุณแชมป์เอาไปตก